ว้าว นี่หนูรันมาแล้วนะคะ พร้อมกับช่วงนี้เลย Beauty Search เรื่องความสวยเราช่วยหาค่ะ อยากจะบอกว่าแม่ความสวยกับผู้หญิงเนี่ยมันเป็นอะไรที่คู่ควรกันจริงๆ แต่วันนี้ค่ะ อีกหนึ่งความงามที่รันอยากจะแนะนำเลย คือเรื่องของการทำความสะอาด คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยอีกหนึ่งขั้นตอนก็คือ การทำความสะอาดผิวหน้านั่นเอง สิวจะไม่ขึ้น หน้าคุณจะใส ริ้วรอยจะเริ่มดีขึ้น มันก็เริ่มจากการทำความสะอาดขั้นตอนแรกนี่แหละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณทราย สาวผู้น่ารักท่านนี้นะคะเขาอยากมาร่วมกันแชร์ประสบการณ์นะคะเขาบอกว่าสบู่สเต็มเซลล์แอปเปิลเขียวอันนี้มันสุดยอดจริงๆ ขอต้อนรับแล้วกันค่ะ ขอต้อนรับคุณทรายนะคะ คุณนุภัทรณี srinikornchot สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
เอาอีกแล้วนี่ฉันอยากจะรู้มากเลย
ะ
ครับ
ว่าเวลามีแขกรับเชิญที่เป็นผู้หญิงมาเนี่ย
ครับ
ทำไมจะต้องเอาตัวเอนเข้าไปหาคุณเกรซด้วยนะ คืออะไรนะยังไงคุณทรายมีอะไรในในใจหรือเปล่าคะ
อ่า
คุณเกรซตัดสินเองสิคะ
โอ้ก็ก็ยัง
นี่
โอ้โอ้พูดอย่างนี้ใจแทบละลายจากหนูรันจ้ะ
โอ้ ย อ้าวนะมาจีบกันตรงนี้เลยเอาละค่ะคุณทรายค่ะวันนี้เนี่ยอย่าง
ครับผม เออ
<laughs> ค่ะ
ที่หนูรันเกริ่นไปก็คือ
ครับ
ค่ะ
คุณทรายอยากจะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องการทำความสะอาดที่ถูกวิธีแล้วก็ที่
ใช่ค่ะ
ครับ
สำคัญสะอาดอย่างล้ำลึกด้วยการใช้สบู่สเต็มเซลล์จากแอปเปิลเขียว
ครับ
ใช่ค่ะ
คือด้านหน้าของเราเนี่ยใช่ไหมคะตัวนี้
ฮะ
ใช่ค่ะ
เองใช่ไหมคะงั้นขออนุญาตนะคะนี
ใช่
ค่รับ
สำหรับสบู่ตัวนี้เขามีอะไรยังไงบ้างคะคุณทราย
ครับ
ตัวแรกเลยนะคะ
ค่ะ
สิ่งสำคัญในตัวนี้เลยคือสเต็มเซลล์แอปเปิลค่ะ
โอ้กำลังฮิตนะแต่สเต็มเซลล์
โอ้โหสเต็มเซลล์ที่มันสกัดมาจากแอปเปิลเขียวมันต้อง
ใช
ครับ
พิเศษมากนะ
่ค่ะ
ครับผม
วิเศษมากเลยนะคะตัวนี้นะคะ
ค่ะ แล้วก็มีสารสกัด
แล้วก็มีสารสกัดจากใบฝรั่งค่ะ
อันนี้ก็คือธรรมชาติทั้งหมดเลย
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
ค่ะ
แล้วมีการวิจัยออกมาด้วยนะคะว่าผลจากใบฝรั่งเนี่ยสามารถทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวค่ะ
ค่ะ อ
โอ
ใชื่
ม
ค่ะ
้สุดยอดมากเลย
นะคะแล้วก็นอกจากใบฝรั่งแล้วมีสารสกัดอะไรอีกคะ
ครับ
นอกจากใบฝรั่งแล้วนะคะยังมี Royal Jelly ค่ะ
โอ้ยที่เขากำลัง
โอ้
ใช่
ดังนี่ใช่ไหม
นมผึ้งนมผึ้ง
ถูกต้องค่ะ
แสดงว่าสามตัวที่พูดมาเนี่ยเอาสารสกัดดังๆทั้งเลยแล้วเป็น
ครับ
ใช
ครับ
ธรรมชาติทั้งนั้น่เลย
ครับ
นี่รันแอบเห็นนะข้างกล่องเขาก็เขียนอยู่นี่
ร้อย
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือธรรมชาติ
เปอร์เซ็นต์ค่ะ ใช
ครับ
ทั้งหมด
่
natural ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตะกี้ผมเห็นเห็นอยู่เหมือนกัน
แอปเปิลสเต็มเซลล์นะคะ นี่คือตัวนี้นี่เองรันถามนิดนึง
ครับ
ค่ะ
ก่อนที่คุณทรายจะมีโอกาสได้ใช้สบู่สเต็มเซลล์ตัวนี้เนี่ยคุณทรายมีปัญหาเรื่องผิวหน้าแบบไหนหรือเปล่าคะ
ค่ะ มีค่ะ เป็นคนที่แพ้อะไรง่าย
ฮะ
อ
ครับ
ืม
นะคะแล้วก็รู้สึกว่าทำความสะอาดกับหน้าของเราเนี่ยไม่สะอาด
อ๋อื
อ ม
พอมันไม่สะอาดปุ๊บก็ปัญหาต่างๆตามมา
นะคะ สิวก็ตามมาแล้วนะคะแล้วก็พวกริ้วรอยต่างๆตาม
อืมค่ะ ก็ตามมาด้วย
ครับ
มาด้วยใช่ค่ะ ตัวนี้ พอเจอตัวนี้ปั๊บ โอ้โห รู้สึกประทับใจ
ครับ
มันสุดยอดเลย
อื
สุดยอดตั้งแต่ครั้ง
ใช่ไหม
ม
แรกที่ใช้ค่ะ
เอาครั้งแรกที่ใช้พอมีโอกาสได้ใช้สบู่สเต็มเซลล์ที่สกัดมาจากตัวแอปเปิล
ครับ
ค่ะ
เขียวเนี่ย
ครับ
คุณคุณพี่สายรู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช้ครั้งแรกนะคะ พอล้างไปปั๊บ
ค่ะ
โห หน้าเราสะอาดขึ้นจริงๆค่ะ
อืม
อื
นะคะหน้าเราสะอาดขึ้นถึงแม้ว่าเราจะแต่งหน้ามาด้วยเยอะก็ตาม
ม
รองพื้นอะไรต่างๆอืม
ทั้งรองพื้นอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย
ครับ
ค่ะ
พอเจอตัวนี้เข้าไป
เกลี้ยงเลยใช่ไหม
ช่วยได้จริงๆค่ะ
ครับ
ใช่ เพราะมันจะลงลึกถึงผิวหนังของเซลล์ข้างในของเราจริง
อืม
ครับผม
ค่ะ
ๆ ใช่ค่ะ
โอ้โหนะ
ตอนมาถึงนี่คุณทรายให้ผมลองผม
ลองแล้วเหรอ
ลองแล้ว
ไปลองกันตอน
ลองแล้วค่ะ
อ่า
ไหนอ่ะ
สัมผัสเองค่
อ้า
ครับ
ะ
ย
ไม่แต่คืออย่างแรกที่เรารู้สึกได้คือทำให้ผิวมันลื่นจริงๆนะฮะ
ค่ะ
ใช่
ผิวนุ่ม
อ
ค่ะ
จริงๆตั้งแต่ครั้งแรกที่
ืม
นุ่มมากเหมือนผิวของเด็กเลยค่ะ
ใช้ฮะ
อ
ครับผม
แล้วก็
ืม
เรียบเนียนไม่มีรอยบุ๋มต่างๆของจากการแกะสิวเลย
อ
โอ้
ค่ะ
ืมคือสำหรับตัวนี้เนี่ยที่คุณทรายบอกมาสารสกัดทั้งหมดเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
ครับ
เขาช่วยในเรื่องอะไรบ้างอะยกตัวอย่างสำหรับตัวแอปเปิลเขียวเนี่ย
แอปเปิลเขียวนะคะช่วยเป็นการแก้ปัญหา
ครับ
ค่ะ
จากสิวต่าง
อ
ฮะ
ๆนะคะ
ืม
ริ้วรอย
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าแอปเปิลเนี่ยจะช่วยทำความสะอาดผิวใบหน้าของเรา
ครับ
ค่ะ
นะคะ ให้มันลงลึกถึงข้างใน
ค่ะ
นะคะ ถ้าเกิดเป็นครีมโฟมล้างหน้าทั่วๆไปตามตลาด
ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็คือแค่บนใบหน้า
อ
ครับ
แต่ตัวนี้ลงลึกถึงเซลล์ผิวหนังข้างในของ
ืม
โอ
เรา
โอ้โห มันพิเศษ
ใช
้
มาก่เลยนะ
ค่ะ อือหือ
นะคะนอกจากแอปเปิลเขียวช่วยเรื่องนี้แล้วนะคะ
สุดยอดมากเลย ครับ
ค่ะ
สำหรับตัวสารสกัดจากใบฝรั่งล่ะคะ
ใบฝรั่งนี้นะคะ ช่วยต้านทานอนุมูลอิสระค่ะ
ค่ะอืม
นะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
อื มนะคะแล้วก็ที่สำคัญฟองสบู่เนี่ยเนื้อละเอียดมากค่ะ
เออ ดีมาก
โอ้
แล้วก็นุ่มด้วย
ฮะ
นุ่มมากด้วย
อื
ครับผม
ม
นะคะ
ค่ะเอาแล้วนมผึ้งล่ะคะรันเคย
อ่ายอ
นม
เห็นแต่นมผึ้งอ่ะเขารับประทาน
โรเจรี่ ใช่เขาไปกิน
ใช่ค่ะ
เราก็เลยไม่รู้ว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยที่มันทำความสะอาดเนี่ยมันช่วยในเรื่องอะไรสำหรับตัว
ครับ
เสริมสร้างภูมิต้านทานอนุมูลอิสระ
นมผึ้ง ค่ะ
อื
สำหรับผิว
ม ครับ
สาวๆที่แพ้ง่าย
อืม
สามคนบอกฉันแพ้หนูฉันแพ้นี่ฉันโฟมตัวนี้ฉันแพ้มาก
อืม
ฉันไม่ใช้
ค่ะ
ลองใช้ตัวนี้ดู
ฮะ
ค่ะ
คุณจะรู้สึกได้จริงๆค่ะว่านุ่ม
อืม
อืม
และเนียนจริง
เขาบอกป้องกันการเสื่อมของเซลล์
ค่ะ น
ๆ ถูก
นะ
านช่วยตรง
ต้องค่ะใช
ตัวยอโรเจลี่นะ
จุดนั้น
่
ฮะ
รันทราบมาว่าเนี่ยมีลูกค้าหลายท่านติดใจชอบตัวนี้
ครับ ใช่
ค่ะ
มากๆ ส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยเขาจะบอกคุณทรายว่ายังไงสำหรับตัวนี้ที่ชอบมันส่วนไหนบ้าง
ใช้ครั้งแรกเลยนะ
ค่ะ
ครับ
คะอันนี้คือจากเพื่อน ที่ใช้ด้วยกันแนะนำให้ใช้
ค่ะ
พอใช้ปั๊บ เขาบอกเลยว่า เฮ้ย ทราย มันสะอาดจริงๆว่ะ
อื
อืม
ม
อืม สะอาดมากเลยทราย
อืม
ครับ
พี่รู้สึกได้เลยว่าหน้าพี่นุ่ม
ครับ
อืม
อืม เราก็รู้สึก เออ ดีใจเนาะ ทำให้ผิวของหน้าเขาเนี่ยดูอ่อน
ครับ ครับผม
อืม
แล้วก็ เขาก็รู้สึกว่า happy กับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ด้วย
อ
ครับผม
ค่ะ
ืม นะคะก็เหมือนเป็นอะไรที่เราบอกเรื่องดีๆให้เขาฟังเนาะ
อืม ใช
ใช่ เราแนะนำสิ่งสวยงามให้กับเขา
่ ครับผม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วต้องบอกว่าเทรนด์ของสเต็มเซลล์ตอนนี้มาแรงมากกับแอปเปิลเขียว
ใช่ใช่
นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
คืออย่างที่บอกฮะสบู่ทั่วไปเนี่ยทำไมหลายๆคนโอ้ยทำไมต้องใช้สบู่ทำไมไม่ใช้เจลทำไมไม่ใช้
ใช่
อ่าครีมล้างหน้านะฮะคือซึ่งผมต้องบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันจะต้องสามารถไม่สามารถทำเป็นเจลได้นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
มันสามมันต้องอยู่ในรูปแบบของก้อนเท่านั้น
ใช่ ค่ะ
นะฮะอันนี้ผมค่อนข้างมีความรู้นิดนึงนะฮะ
อืม อืม
ดูเหมือนฉลาดเนาะ
ไปทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วนะสินะ
ค่ะใช่
ฮะ
คะสำหรับตัวนี้นี่เองรันฟังมาแล้วรันก็อยากจะรู้แล้วค่ะคุณผู้ชมขอ
ครับ ครับ
ค่ะ
ถามแทนคุณผู้ชมแล้วกันว่า
ครับ
ราคาเนี่ยหนึ่งกล่องเนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ครับ
ทุกคนสามารถซื้อได้
อ
ค่ะ
อืม
อื
ืม
ครับ
ม นะคะ ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตาม
ค่ะ
อื
นะคะ
ม
ก้อนนี้นะคะ
ครับ
ห้าร้อยยี่สิบบาท
เฮ้ยไม่แพงนะเพราะ
อืม ไม่แพงหรอกไม่
ไม่แพง
มันเป็นสเต็
แพงหรอก
ค่ะ
มเซลล์นะ มันสกัดมาแล้วคือสาร
ครับ
ใช
สกัดทุกตัวนี่สุด่ยอดทั้งหมดเลย
คุ้มสุดคุ้มจริงๆค่ะ
ครับ
แต่ว่าไหนๆก็มารายการเราแล้วเราเชื่อว่า
ฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมก็อยากได้อะไรที่มันพิเศษ
ลด ลดให้หน่อยลดให้หน่อย
โอ้สำหรับคุณเกรซลดให้ได้
อ้าวนั่นแน
โอ้น่ะนั่นแน่
ค่ะ โปรโมชั่นเลยค่ะช่วงนี้
ครับยังไงฮะ
ค่ะ
ซื้อหนึ่งก้อนแถม
ค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งก้อนค่ะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริงค่ะ สำหรับคุณเกรซนะคะ
อ้าวแล้วคุณผู้ชมทางบ้านน่ะได้ไหม
ได้ด้วยค่
อ่
อ่าได้ด้วยนะโอเค
ะได้ค่
านี่คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย
โอ้นี่สุดยอดมากเลย
ะ
ต้องขอบคุณคุณเกรซเขานะเขาขอลดได้แบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะ
สุดยอดมาก ครับ ใช่
ใช่ค่ะ
เท่ากับตกก้อนหนึ่งประมาณสอง
เออ
สองร้อย
ร้อยหกสิบบาท
โอ้
ใช่ค่ะ
เออถูกนะ
เยี่ยมมากเลย
ถูกมากเลย
แล้วมันก็คือสามารถใช้ได้นานด้วย
ใช่ฮะเพราะว่าแค่ถูหน้านะ
ใช้ได้นานด้วยค่ะ
นะคะเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ครับ
รันอยากรู้แล้วว่าถ้าเกิดสมมติคุณผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะเหมาไปเลยราคาไม่แพงเหมาไปแจกเลยดีกว่า
ครับ ครับ ครับ
ติดต่อได้ที่ไหนคะ
ครับ
ได้เลยค่ะ จดให้ดีๆเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ศูนย์แปดหก ค่ะหกศูนย์หนึ่ง
ครับ
หกสองสี่ห้า ค่ะ
โอ
ศูนย์แปดหกหกศูนย์หนึ่งหกสองสี่ห้า
้
นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ที่หน้าจอเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าใครบอกว่าอยากจะสอบถามข้อมูล หรืออยากจะรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆ เข้าไปที่ไหนได้บ้างคะ
เข้าไปที่ Facebook Fanpage นะคะ
ครับผม
ค่ะ
S I R A R A N ค่ะ
นี
โอ้
ศิรา
่
ศิรารัน
รันค่ะ
อ่ะสอบถามได้เลย
นะ อันนี้เข้าไปถามได้เลยนะวิธีล้างยังไงอะไรอย่างนี้ได้เลยฮะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะมีคนตอบให้ทุกอย่างหมดเลยค่ะเพราะทุก
โอ้มีมอนิเตอร์อย่างดี
อืม
อย่างเราใช้เองและเราสัมผัสเองด้วย
เลยนะฮะ โอ้
โอ้โห
สุดยอดมากฮะสสบู่สเต็มเซลล์แอปเปิลนะฮะมีทั้งนมผึ้งนะฮะมี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สารสกัดจากใบฝรั่งตะกี้ผมแอบเห็นเห็นเขาบอกว่าไอ้ใบฝรั่งเนี่ยมีสารสกัดเนี่ยสามารถทำให้เป็น
ใบฝรั่งใช่ค่ะ
whitening ได้ด้วย
ถูกต้อง
ทำให้
อืม
ค่ะ
ผิวขาวได้ด้วย
แบบธรรมชาตินะ
ใช่ค่ะแบบธรรมชาติค่ะ
นะฮะแล้ว โปรโมชั่นดีๆอย่างเงี้ยเขาบอกว่าโอกาสเหมือนไอติมนะฮะไม่กินก็ละลายนะฮะหนึ่งแถมหนึ่งนะ
ใช
โอ้
่
ฮะ
โห คิดได้ยังไงอ่ะ
โอ้สุดยอดว่ะโอ้เอาคุณยังคุณยังว้าวว้าวว้าวเปิด
ไม่กินก็ละลาย
อ่า
รายการได้เลยอ่ะทำไมผมจะทำไม่ได้อ่ะเอ
เออ อ๋อ
ใช่ไหมคะ
อ
นี่นะ
อันเนี้ยไม่ได้ผมจะได้หนึ่งแถมหนึ่งไหมอ่ะโอ้
นี่
ค่ะ
นี่
เป็นไงล่ะฮะ
นะ มาบอกความสวยกันถึงที่นี่เลยนะ
ครับ
แถมลดราคาแบบพิเศษให้
ครับ
ใช
ด้วย
ครับ
่
สำหรับตัวนี้เลย
ผม
รันเชื่อว่านะคะ ครั้งหน้าไม่แน่นะ คุณทรายก็อาจจะมีอะไรที่พิเศษจากตัวส
เออ
ใช
เต็มเซลล์ของตัวแอปเปิลเขียวอีก
่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ได้
ผม
นะคะ วิธีการใช้ของคุณทรายก็บอกง่ายๆเลย
ครับผม
ง่ายมากค่ะ
ก็คือทำความสะอาด
ฮะ
ทำความสะอาดหน้าตอนเช้า
เช้า ค่ะ
ครับ
นะคะ ตอนเย็น
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองแล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่าหน้าคุณนุ่ม
อืม ครับ
และเนียนมาก
อืม
ครับ
คุณเกดลองสัมผัสดูสิคะ
โอ้จริงเหรอฮะ
อ่า อีกหนึ่งครั้งเอาเอาจับมาอ่ะสัมผัสเขาหน่อยอ่ะ
เอออีกหนึ่ง โอ้ยจะดีเหรอออกสื่อนะ
เอานิดนึงจะได้รู้ว่ามันนิ่มจริงไหม
ออกสื่อนะออกสื่อนะ
ไม่เป็นไรค่
เอาหน้
อ่ะอีกนิดนึงอ่ะผ
ะ
า
มขอจับนิดนึงนะ
อื
เป็นไงคะ
เออนิ่มนิ่ม
ม
นี
จริง
นิ่มเห็นไหมค
่
เออ
นี่
ะ
เอ้ยอาย
ไหนไหน
คุณรันล่ะคะ
นะเนี่ยอายนะเนี่ย
อ้าวคุณรันด้วย อันนี้
โอ้ยดูดูดู
คุณคุณรัน
นิ่ม คือต้องบอกก่อนว่า
อ่ะนิ่ม
เอ
<laughs>
ครับ
่อ คุณทรายเนี่ย เราสังเกตแล้วเนี่ย เขามีผิวหน้าที่กระจ่าง
ใช่หน้ากระชับ
ค่ะ
มากๆ เรียบเนียนด้วยนะคะ
มาก ครับผม
ใช่
แสดงว่าเคล็ดลับดีๆแบบนี้นี่เองอืม
ครับผมอย่างที่บอกครับคุณผู้ชมครับอย่างที่น้องรันพูดประจำนะฮะทั้งในรายการช่วงแรก Beauty Talk เราจะคุยเรื่องของผิวพรรณบ่อยมากนะฮะเพราะมันเป็นเรื่องที่ผู้หญิงเนี่ยต้องบอกว่าให้ความสำคัญมากๆเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ
ใช
เรื่องของบนใบห่น้าและสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือขั้นตอนแรกนั่นเอง
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือการทำความสะอาด
ค่ะ
ผมหันไปเห็นที่กระดานครับผมขออ่านได้ไหมเพราะผมรู้สึกว่าสโลแกนของเขาเนี่ย
มันดีจริงๆ
มันดีมากๆเลย
มานี่มานี่ขอเขาอ่านเอง
อ่ะ อ่ะโอเค
ขอทำงานเองแน่
อ่า
โอเคค่ะ
เปิดมิติใหม่แห่งผิวพรรณ
ครับ
ค้นพบผิวเกิดใหม่ดังวัยเยาว์
โอ้โห โอ
สะอาด
้
สะอาด
ล้ำลึก รู้สึกได้ทุกอนู
อนูผิว
โอ้โหนี่
ผิว
บอก
เป็นไง
นี
แล้วค่ะ
ผมบอกว่าผมชอบมากนะฮะการล้างหน้านะฮะอย่างที่บอกครับว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆถ้าเกิดสมมุติคุณใช้ครีมดีแค่ไหน
่เออ ค่ะ
แพงจะหลอดแล้วเป็นหมื่นก็ตาม
ช่วยไม่ได้ค่ะ
ช่วยไม่ได้ถ้าเกิดคุณล้างหน้าไม่สะอาด
ไม่สะอาด
นี
ตั้งแต่ขั้นตอนแรก่
ตัวนี้เท่านั้นค่ะ
่
นะฮะนี่คือละเขาล้างถึงระดับเขาบอกว่าทะลุไปยังเซลล์นู่นน่ะ
ทะลุถึงข้างในเลย
อืม
น่
ค่ะ
ทุกอนูผิวเลย
นะฮะ
ดังนั้นใครที่มีปัญหาต้นเหตุของการเกิดสิว
ครับ ครับผม
ใช่ค่ะ
นะคะ สิวอุดตันต่างๆใช้ตัวนี้
ใช่
ย้ำโปรโมชั่นอีกทีนะฮะราคาปกติแล้ว
ดีกว่า ค่ะ
ห้าร้อยยี่สิบ บาทครับ ซื้อวันนี้ในรายการ Beauty Quiz เรื่องความงามถามที่นี่ฮะ ซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนฮะที่เบอร์นี้ครับ
แถมหนึ่งก้อนค่ะ ศูนย์แปดหก
ครับ
ค่ะ
ค่ะหกศูนย์หนึ่งหกสองสี่ห้าค่ะ
โอ
นี้่นะคะ
สุดยอดมากเลย
สอบถามไปได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับคุณทรายนะคะ
ครับผม
ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับคุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่
ครับ
ขอบคุณค่
ครับผม ขอบคุณ
ะ
ะ
คุณทรายมากนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมให้เบอร์โทรไว้หลังนะ ไว้ไว้หลังรายการ
อ่า
ดิฉันให้แล้วค่ะ
อันแน่
เร็วนะ
นี
คุณเกรซติด่ต่อ
เร็วนะ อ๋อ
ได้เลย
ครับผม เดี๋ยวเราคุย
รู้ระวังนะ นี่เขาชอบของฟรี
ครับ
อ
เออ
อ๋อืดิฉันจะให้ของฟรีกับคุณรันค่ะ
ม นี
โอ
ต้องเสียตัง่ค่ะ
้โอ้สองมาตรฐานอีกแล้วนะฮะ
อืม
โอเคครับ ขอบคุณคุณทรายมากอีกทีนึงนะครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ค่ะ
แต่ที่สำคัญครับ เราคงจะต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะฮะ มีตังต่อไปนี้ครับ
<laughs> นะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะเสื้อผ้าสวยๆของนูรันแบบนี้นะคะต้องขอขอบคุณนายเจมส์มากๆเลย
ครับผม ครับ
อยู่ในมอชั้นหนึ่งค่ะ เสื้อผ้าเขาสวยจริงๆ นอกจากนั้นนะคะรองเท้าสวยๆจาก
ครับ
เค โอ ไทยแลนด์ ดอท คอม นะคะ รองเท้านำเข้าจากประเทศเกาหลี ศูนย์แค่ไหนก็ใส่สบาย
อ่า
และอีกหนึ่งอย่างเลยเรื่องความงามก็ปรึกษาเขาได้เช่นกัน Amethyst Clinic ค่ะ
ครับผม ครับ
เขาเรียกว่าครบวงจรในเรื่องความงามจริงๆค่ะ
น่ะนะฮะ ในช่วงนี้ครับ Beauty Search ครับ เรื่องความสวยเราช่วยหานะฮะก็จะเป็นช่วงที่เราจะหาผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับหรือว่าแขกรับเชิญที่จะมานั่งคุยกันเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ครับรายการ Beauty Quiz เรื่องความงามถามที่นี่ก็คงหมดเวลาแล้วนะฮะพวกเราสามคนคงจะต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเทปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โหนั่งสติดจ้ะอื
<laughs> ไม่ได้นะคะ
ม
ขอฟรีได้ไหม